สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ตลาดนัดโคกระบือ อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ครับผม
คุณแม่น่ะคันมันคืออีหลีกะลิฉีดจำนั่นละ
โอ้
แต่ว่าซื้อเล่นกับแม่ลีจังหารเฮานี่ละ ลงแม่ลงกล้องทุกมือดอก
ครับ
ครับ
มื้อนี้มาสัมภาษณ์แม่ครับ เรื่อง ควายซุมนี้แหละครับ แม่ครับ มื้อนี้แม่เอามาจักโตครับเนี่ย
นี่เอามาแค่สี่ตัวแม่ลูกนี่ล่ะสองโคม
โอ้สี่โต แม่เปิดเท่าใดแน่ครับเนี่ย
แม่เปิดไป40,000แต่ว่าต่อรองได้ไหมลูก
เปิด40,000
เออ
ตัวนี้ใช่ไหมแม่
ของวัดสุดนี่เหรอ40,000
หมดชุดนี่เหมา
แม่น เหมาหมด40,000แต่ว่าต่อรองได้เด้อ
40,000 ต่อรองได้นะครับ แล้วแม่มาแต่ไสครับผม
มาจากจังหารเนาะ
มาแต่จังหารครับทุกคน
อำเภอจังหารของเรานี่แหละ
อ่า คุณแม่มีงัวนำเด้อครับ
เออมีงัวพอพันน้ำ
มีงัวพ่อพันธุ์นำ ราคาคุยกันได้ครับ
ราคาคุยกันได้ต่อรองกันได้
ลองมาถามแม่เบิ่งครับผม งามเด้ครับเนี่ยงาม
งามงาม
เอองามๆทั้งนั้นเลย
เป็นตะเลียงมันเป็นลูกแม่มืด
เออ ลูกแม่
ลูกก็ง่ายไปหาคาแม่ขึ้นกระทับแม่ไป
ครับ
มีช่องทางติดต่อบ่จ้าแม่
แม่ช่องทางติดต่อบ่ครับ
มีเบอร์โทรอยู่ 093 439
093 439
0536
0536
แม่ลีจัง
สวัสดีครับ ชื่อหยังครับผม
ชื่อฮ้อยเกมครับ
มื้อนี้เอางัวมาจากตัวครับ
เอามาสี่ตัวครับ แม่ลูก
โอ้ แม่ลูกเนื้อสองนะครับ มาแต่ทางไหนครับเนี่ย
อยู่หนองสอครับ
หนองสอนะครับผม
อำเภอเมืองกาฬสินธุ์
อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับ เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
อันแม่ลูกนี่ห้องไว้22,000
22,000ครับ ตัวนี้ครับผม
22,000 บาท
แล้วที่ฟาร์มมีอีกบ่ครับ
มีครับ
มีจักตัวครับทั้งหมดคร่าวๆก็ได้ครับ
มันแล้วแต่นัดอยู่คอกเดี๋ยวนี้เหลืออยู่สามครับ
อยู่คอกเหลืออยู่สามครับผม ผู้ใดสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อครับผม
เฟซบุ๊กครับฮ้อยผีสี่เกม
ครับ ครับผม ขอบคุณครับผม
เฟซบุ๊ก ครับขอบคุณ
สวัสดีค่ะแม่ แม่ซื้อหยังค่ะ
แม่ชื่อ พุธจ้ะ
แม่ทูน มื้อนี้แม่ได้หยังมา
งัว สาม
ได้แม่สาวสามตัว
แม่สาวสามสาว
ราคาอยู่ที่เท่าใดแม่
ราคาตัวนี้เนาะ
น้อยแม่นบ่
ตัวนี้ จ้ะตัวนี้17,000ตัวน้อย
11,000
17,000 17,000
17,000 17,000 ต้นนี้ได้แม่
29,000
29,000
29,000
อีกตัวหนึ่งอยู่ทางพุ่น
อันนี้23,000
23,000โอ้ราคาก็ดีอยู่เดะ แม่มาแต่ไสจ้ะ
แม่มาแต่กมลาไสย
กมลาไสยนะคะคอกก็อยู่กมลาไสย
มาตั้งหลัง
คอก อยู่คอกมีเท่าใดแม่
ลูกคอก โตจ้ะ
อยู่คอกเหลือสี่ตัวอยู่บ้าน ก็หนูขอเบอร์ขอช่องทางการติดต่อไว้แหน่แม่
จ้ะ 083
083
340
340
3059
3059แม่จูนเด้อจ้ะ
จ้ะกมลาไสยจ้ะ
ขอบคุณค่ะ